สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยราคาไม่แพงท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้มองเห็นวิวภูเขาแบบ 360 องศาครับมองเห็นวิวรอบด้าน วิวทุ่งกังหันลม วิวเขายายเที่ยง ใกล้กับเขื่อนลำตะคองด้วยครับ เป็นที่สูงบนเนินครับ วิวดี อากาศดี ลมโชยสบายตลอด ที่สูงครับน้ำไม่ท่วมแน่นอน วิวก็สวยด้วยครับ อยู่บนที่สูงอากาศก็ดี ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สวยดูดีมีเสน่ห์และยังราคาไม่แพงอีกครับ เพียงไร่ละ 70,000 บาท เท่านั้นครับไร่ละ 70,000 บาท 5 ไร่ 350,000 บาทครับ วิวภูเขาสวยๆอย่างนี้ครับ ติดถนนสาธารณะทุกแปลง วิวกังหันลมด้วยใกล้กับมอเตอร์เวย์ครับ ใกล้มหาลัยเกษตรนครราชสีมา ใกล้เขื่อนลำตะคอง ใกล้สนามกอล์ฟวอยาจใกล้รีสอร์ทครับ เป็นที่สูงสวยงามมากๆครับ วิวแบบ 360 องศาเลย งดงาม เป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับซื้อเก็บเก็งกำไรปลูกทำบ้านสวนได้เลยนะครับ บ้านสวนที่สวย อนาคตราคาขึ้นแน่นอนครับ บริเวณนี้มีโครงการต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือแหล่งท่องเที่ยวครับ แล้วที่สูงสวยวิวสวยอย่างนี้ด้วยนะครับ อนาคตราคาขึ้นแน่นอน ซื้อเก็บเก็งกำไรนี่เหมาะเลยครับ ทำเลดีราคาไม่แพง อากาศดีสวยๆ แปลงนี้อยู่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เจ้าของขายเอง นัดดูที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ